สวัสดีครับเป็นแฟนช่องกระแสต่างประเทศอยู่กับพี่เจกระแสต่างประเทศเหมือนเดิมครับเอามาถึงช่วงของกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันพฤหัสบดีนะครับพี่เจเลือกเกมเวลาตีหนึ่งตรงครับยูโรปาลีกรอบคัดเลือกรอบสุดท้ายเล่นเย่าเยือนคืนนี้เป็นนัดแรกนะครับพานาติไนกอสจากกรีซจะเปิดบ้านเจอกับแซมซุนสปอร์จากตุรกีครับพานาติไนกอสเนี่ยรอบที่แล้วชนะจุดโทษชักตาโดเนตมาได้นะครับรุยส์วิกตอเรียกุนซือชาวโปรตุเกสก็มีอาเมดทูบ้าคุมเกมรับตรงกลางเนมันยามักซิโมวิชนะครับแนวรุกนำโดยฟาคุนโยเปเยสตรีอดีตนักเตะแมนยูมีเตเต้กองหน้ามีคาโรสวีเดอร์สกี้กองหน้าโปแลนด์ครับมาเจอกับแซมซุนสปอร์ที่ได้บายมารอบนี้เลยนะครับล่าสุดลงเล่นในเกมลีกสุดสัปดาห์บุกชนะโคเซลีสปอร์มา หนึ่งศูนย์ ครับโทมัสรีสกุนซือชาวเยอรมันก็มีเซเรลยุสเซลครับคุมเกมรับมีเอมเร่คิวลิกอยู่ตรงกลางนะครับสามแนวรุกก็แลนดี้ดีมาต้าคาโรโฮเซแล้วก็มาริอุสยืนหน้าเป้าครับทั้งสองทีมไม่เคยเจอกันมาก่อนตามหน้าเสือเขามองพานาธิไนกอสเป็นต่อนะครับเอาง่ายจริงๆเกรดของลีกเนี่ยต้องถือว่าไม่หนีกันมากนะครับเพียงแต่ว่าพานาธิไนกอสนี่เป็นทีมที่ดุดันในบ้านนะครับพี่เจตมองว่า พานาธิไนกอสยังดูเหนือกว่าแล้วก็ได้พักมาเต็มๆด้วยนะครับไม่ได้มีโปรแกรมในเกมลีกครับเพื่อเล่นเกมนี้เลยกระแสต่างประเทศก็ไหลพานาธิไนกอสนะครับดูแล้วน่าจะผ่านครับพานาธิไนกอสจะเปิดบ้านเบียดแน่อย่างน้อยหนึ่งประตูและอาจจะมากกว่านั้นครับให้เชียร์พานาธิไนกอสเป็นกระแส Special หนึ่งประจำค่ำคืนวันนี้ครับ